สวัสดีค่ะทุกคนเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ คือคิมมาดีใจ <laughs> คิมมาดีใจทุกคนวันนี้เป็นวันที่ 24 ธันวาคม 2564 นะคะ เป็นวันดีของคิมนะคะ เพราะว่าวันพรุ่งนี้เป็นวันคริสต์มาสแล้วนะคะ ก็ การรอคอยของคิม 8 เดือนเต็มนะคะ ก็สิ้นสุดลงแล้ว หลังจากวันที่ 18 ธันวาคมที่ผ่านมา ทาง Google เขาก็ส่งอีเมลมาหาคิม แล้วก็ให้คิมยืนยันชื่อที่อยู่นะคะ และแล้ววัน อีกวันหนึ่งเขาก็ส่งกลับมาเร็วนะคะ ว่าอีก 3 อาทิตย์เขาจะส่งพินมาให้อะไรประมาณนี้ วันนี้ตอนเช้าวันที่ 24 นะคะ คิมก็ได้รับเอกสารตัวนี้แล้วค่ะทุกคน นี่นี่นี่คิมได้รับเอกสารตัวนี้แล้วทุกคน มันเป็นของขวัญของคิมแบบ สุดยอด การรอคอยของคิมได้สิ้นสุดลงแล้ว เหมือนกับว่าคิมมาเรียนจบแล้วค่ะทุกคนแบบ โอ๊ยมันดีใจอ่ะ มันดีใจมากทุกคน ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ มันเป็นของขวัญคริสต์มาสในวันพรุ่งนี้อย่างดีเลยของคิมนะคะ คิมก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ก่อนอื่นเลยคิมขอขอบคุณทุกคนที่มาสนับสนุนสินค้าบ้านคิมนะคะ คลิปคิมไม่ปัง แต่คิมก็รู้ว่าแบบมีทุกคนที่คอยให้กำลังใจคิมมาโดยตลอดนะคะ ทุกคนเลยนะคะที่มาซื้อยาบ้านคิมแล้วก็ให้กำลังใจคิมนะคะ คิมก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังรอคอยนะคะ ถึงแม้มันจะนานนะคะ สักวันหนึ่งมันก็ต้องประสบความสำเร็จเหมือนคิมนะคะ เลข 8 เป็นเลขที่สวยทุกคน คิมตอบกลับวันที่จะรับคิมพินวันที่ 18 นะคะ แล้วก็ 8 เดือนนะคะ แล้วก็ คิมอะเปิดดูแล้ว ข้างในก็มีเลข 8 อีก มันเป็นเลขโปรดของคิมเลยนะคะ ซึ่งคิมอะชอบมาก นั่นแหละก็อยากให้ทุกคน มีความ อดทนแล้วก็สู้ต่อไปนะคะ ขยันลงคลิปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็วันหนึ่งมันก็จะเป็นของเรา จริงๆมันก็ไม่ใช่การเรียนจบของเราหรอก มันเป็นแค่ขั้นตอนหนึ่งที่เราทำมายาวนาน แล้วเราก็ได้รับพิน ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ทุกคนก็อยาก รอคอยนะคะ แล้วคิมก็ประสบความสำเร็จ แล้วต่อไปคิมก็จะพยายามลงคลิปเรื่อยๆนะคะ ถ้าว่างค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ประสบความสำเร็จแล้วก็ผ่านกฎ แล้วก็ได้รับพินเร็วๆนะคะ พรุ่งนี้เป็นวันคริสต์มาสแล้ว สาวๆที่อยู่ต่างประเทศก็ขอให้ได้รับของขวัญชิ้นโบแดงนะคะสำหรับของคิมก็คือไอ้ตัวนี้คือสำคัญที่สุดแล้วสำหรับคิมนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ถ้าคิมกลับไปหาใครช้าก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่คิมจะกลับไปหาทุกคนแน่นอนค่ะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้า แล้วก็ Merry Christmas ในวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย